ในในวันนี้
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องราวของ production ไทยกันมาเยอะแล้วนะครับผมคุณเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์สถานที่ถ่ายทำไหม
ครับ เชื่อครับ
เคยเจอไหมฮะ
ไม่เคยแล้วก็ไม่อยากเจอนะครับ
เหรอ
กลัวมากเลย
อ่ะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมีฮะมีสกู๊ปนะครับอาถรรพ์ลาดหลุมแก้วมาฝากกันครับ
สถานที่นี้ยังไม่มีใครเสียชีวิตครับ แต่สายตรงจากห้องข่าว True Inside ได้ตัวคนเก่าคนแก่ของอำเภอลาดหลุมแก้วมานั่งเล่าตำนานให้เราฟัง ที่เห็นนั่นแหละครับ เนื้อที่กว้างๆ ห้าสิบหก ไร่ในโรงถ่ายละครแห่งแรกของประเทศโรงละครลาดหลุมแก้ว ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ในการถ่ายทำครบวงจร คลองเอ่ยภูเขาเอ่ยกำแพงเมือง วัง หรือแม้กระทั่งเรือนไทยโบราณ จุดสังเกตแรกที่สวยจนขนลุก เรือนเก่าหนึ่งร้อยปีไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนสร้าง แต่อาภัยรัตน์หลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น และติดต่อขอซื้อจากเจ้าของคนล่าสุด และทันทีที่เขาตอบตกลงครับ ก็กลับไปนอนฝันร้ายแล้วก็จิตตก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนมาบอกตลอดเวลาว่าอย่าซื้อขายเรือนไทยหลังนี้ งานนี้ทำให้อาภัยรัตน์ตัดสินใจจุดธูปบอกกล่าว ว่าเจตนาของอาเนี่ยต้องการนำมาตั้งไว้ที่โรงถ่าย เพื่อใช้ในการถ่ายฉากละคร และทุกฉากที่ถ่ายเนี่ยตั้งใจจะเสนอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ให้แง่คิดกับลูกๆหลานๆที่เป็นคนดู สุดท้ายก็เลยย้ายได้สำเร็จ ด้วยวิธีการแยกชิ้นส่วนมาประกอบใหม่ที่โรงถ่าย ซึ่งเรือนไทยเนี่ยผ่านงานมาแล้วอย่างสายโลหิต ยุคตั้งแต่สอนรามเทพิทักษ์แล้วก็กบสุวนันท์และกระสือในยุคมลฤดียมาภัย ซึ่งขณะถ่ายทำทีมงานก็มักจะเจอคนแปลกหน้ามาเดินบนเรือนเสมอๆ คุณผู้ชมครับ ถ้าเรายังยืนอยู่บนเรือนไทย แล้วก็เอียงคอมองไปทางซ้ายนิดๆ นั่นแหละครับไฮไลท์ของลาดหลุมแก้วเลย สตูดิโอฉากท้องพระโรงที่เราเห็นในละครจักรจักรวงวง ชั้นแรกยังไม่มีอะไรครับ แต่บันไดที่อยู่ระหว่างชั้นที่สองกับชั้นที่สาม หลายคนเล่าว่ามักมีผู้หญิงสวมชุดสีขาว ผมยาวปิดหน้า ยืนมองกลับมาเสมอถ้าเรามองไป อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกครับ ไม่มีทีมงานคนไหนเสียชีวิตที่นี่ คนเก่าคนแก่เลยเชื่อว่าเธอน่าจะเป็นเจ้าของโครงกระดูกที่เก็บไว้ในห้องลับชั้นสาม แล้วรู้ไหมครับว่าเป็นโครงกระดูกของใคร
บอกแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อ ถ้าจะถามน้านะ น้าอยากให้ลืมเรื่องพระขันนั่นซะเถอะ
นั่นแหละครับเสียงของเขาหรือที่ถูกเข้าใจใหม่ว่าเสียงของเธอน้าผีน้าผีที่ชอบออกมาเป็นบทผู้ช่วยของพระเอกครับ และเอกลักษณ์ของเขาก็คือเสียงระนาดเวลาเดิน โครงกระดูกคนจริงๆที่ไม่เปิดเผยที่มา แล้วก็ไม่เปิดเผยเพศ เริ่มใช้ในเรื่องสิงหาไกลภพ และก็อีกมากมายหลายเรื่องหลังจากนั้น ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้เทคนิค สาม ดี เนี่ยเพื่อปั้นโครงกระดูกขึ้นมาแทน หลังจากนั้นครับเขาก็นำโครงกระดูกเก่าเนี่ยไปเก็บไว้ที่ชั้นสามพร้อมถ้วยชามโบราณ ก่อนที่จะล็อกห้องแทบจะเรียกว่าปิดตายเลยก็ได้ ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้หลายคนเชื่อเหลือเกินครับว่าครูใหญ่หรือเจ้าของร่างคือผู้หญิงชุดขาว และเธอปรากฏตัวเพื่อดูแลความเรียบร้อยของกองถ่าย และเพื่อบอกว่าเขายังคิดถึงทีมงานทุกคน ส่วนมุมน่ารักของกองถ่ายลาดหลุมแก้วคือการทำพิธีบวงสรวงทั้งแบบพราหมณ์และแบบพุทธเป็นเจ้าแรก ซึ่งอาภัยรัตน์เชื่อว่าการตั้งพระพุทธรูป ซึ่งก็คือตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้การถ่ายทำปลอดภัย ส่วนเครื่องเซ่นไหว้ในพิธีพราหมณ์ คุณอาชอบเลือกใช้ฝอยทอง เพื่อนำพาเงินทองเข้ามา ขนมชั้นเพื่อเลื่อนตำแหน่ง ขนมต้มแดงเพื่อสิริมงคล เน้นบายศรีที่เชื่อว่าเป็นที่รองรับเหล่าเทวดาที่มาร่วมงานด้วย ซึ่งคุณอาจะใช้มากกว่างานบวงสรวงปกติถึงสองเท่า และที่ขาดไม่ได้ตามสไตล์อาหลังก็คือวงดนตรีปี่พาทย์ เพราะตามตำราบอกแบบนี้ครับว่าปี่พาทย์หรือเสียงของปี่พาทย์เนี่ยคือสื่อกลางของคนกับทวยเทพบนสวรรค์
ยังนารายกันเจวะ ทะเวหัต
ส่วนสถานที่ที่แขกไปใครมาก็ต้องมายกมือไหว้ก็คือศาลปู่เพชร ลองยกมือไหว้ดูนะครับ ปู่เพชรเนี่ยเคยมีชีวิตจริงครับ แต่เป็นเจ้าของที่ดินลาดหลุมแก้วตั้งแต่โบราณเลย ปู่เพชรแกห่วงที่มาก ซึ่งอาภัยรัตน์เนี่ยก็มักจะต้องไปจุดธูปบอกเล่าเสมอ เวลาจะเปิดกล้องถ่ายละครเรื่องใหม่ วันดีคืนดี พี่ๆทีมงานก็จะชอบเห็นแกนุ่งขาวห่มขาว มันเดินตรวจกองถ่ายตลอด รวมถึงคุณอาภัยรัตน์เองก็เชื่อเรื่องนี้สนิทใจ แกไม่กลัวว่างมงายนะครับ แต่เหตุผลที่แกเชื่อก็เพราะว่าแกเห็นมากับตาตัวเอง นอกจากนี้ครับยังมีมุมน่ารักน่ารักของนักแสดงหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นจากจากวงวงจะไปขอพรหรือว่าขอบนเสมอ เพื่อให้ได้กลับมาเล่นในเรื่องต่อๆไป และส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่าเขาทำสำเร็จ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้ไปลาดหลุมแก้วเหมือนอย่างที่ผมได้ไป แล้วไปไหว้ขอพรศาลปู่เพชรเหมือนอย่างที่ผมได้ขอ เพราะอยากเป็นดารากับเขาบ้าง ผมแนะนำตรงนี้เลยนะครับว่าให้เตรียมยำปูนาดองไปถวายด้วย เพราะว่าท่านชอบมากๆ ประกรณ์ผู้พาณิชย์สายตรงจากห้องข่าว True Inside รายงานครับ
เสียงเพลงอ่ะ
เมื่อกี้
ดูดิขนนี่หัวลุกไปหมดเลย
ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ เมื่อกี้
อ่ะ
ดูดูอยู่ปึ้งขึ้นมาโอ้โหสะดุ้งกั้นทั้งสตูเลย
ครับ โอ นี่ไอคนอ่านก็เล่นเองขำเอง
ได้เลยครับ
ปุ้งเว้ย มีหัวเราะเล็ก
ตุ้งแล้วขำด้วยถ้าเกิดคุณได้ไปแล้วก็ขำแน่อ่ะ
ๆเออ ครับ
โอเคช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตนะครับในวงการบันเทิงเอเชียกันดีกว่านะครับก็จะมีหนังเรื่องใหม่นะครับจากฝั่งบอลลีวูดเนี่ยเรียกได้ว่าอลังการจริงครับเพราะว่านำมาในแบบ
ครับ
สาม ดี ด้วยครับ
อืม